สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของความคิดเห็นชาวเวียดนาม หลังเห็นข่าวว่า GDP ของไทยจะติดลบ 8.1% ในปีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า comment ต์ชาวเวียดนาม หลังเห็นข่าวว่า GDP ของไทยจะติดลบ 8.1% ในปีนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นแอดมินเพจกล่าวว่า เศรษฐกิจไทยกำลังวิกฤตอย่างหนัก ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ปรับลดการคาดการณ์อัตราการเติบโตของ GDP ลง จากเดิมติดลบ 5.3% เป็นติดลบ 8.1% และธนาคารแห่งประเทศไทยยังคาดการณ์อีกว่าการส่งออกของไทยจะติดลบ 10.3% จากเดิมที่คาดว่าติดลบ 8.8% ในส่วนของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ คาดการณ์ว่าจะลดลงถึง 80% ในปีนี้ จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ยังมีคนคิดว่าเศรษฐกิจไทยก้าวนำหน้าเศรษฐกิจเวียดนามอยู่ 10 ปี จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า จากผลกระทบนี้จะทำให้ลดลงเหลือแค่ 5 ปี มุมมองท่านต่อมาครับ ประเทศไทยพึ่งพาการท่องเที่ยวมากเกินไปก็เลยตายอนาถ comment ต์ท่านมากล่าวว่า หวังว่าโรคระบาดจะผ่านพ้นไปได้โดยเร็ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกเราโชคดีที่สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ดี และการท่องเที่ยวภายในประเทศก็พอที่จะชดเชยได้บ้าง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าหากประเทศไทยเปิดรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง ฉันก็อยากจะไปเยือนเพื่อช่วยฟื้นฟูการท่องเที่ยว แต่อย่างไรก็ตาม หากเวียดนามยังคงปิดเส้นทางการบินนานาชาติต่อไปเรื่อยๆ ฉันก็คงต้องขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนชาวไทยด้วยนะ comment ต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า มันคือหายนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ การได้ยินข่าวว่าเศรษฐกิจไทยตกต่ำรู้สึกมีความสุขมากกว่าการได้ยินข่าวว่าเศรษฐกิจเวียดนามดีขึ้นอีกนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เวียดนามก็ลดลงมากเช่นกัน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า เวียดนามยังคงบวกเพิ่ม 2.1% แต่ว่าไม่ติดลบก็ถือว่าบุญแล้ว แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า แค่นี้ก็ดีใจแล้ว นี่ถ้าหากไม่มีการระบาดก็คงจะเพิ่มขึ้น 7-8% เลย comment ต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า เวียดนามชนะเลิศ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ประเทศแห่งการท่องเที่ยวและการค้าประเวณี มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า พัทยามีส่วนลดค่าบริการ 80% ไหม comment ต์ท่านมาครับ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่า อุตสาหกรรมการค้าประเวณีของไทยมีอิทธิพลมากเกินไป ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า นี่คือเหตุผลที่ว่า ทำไมการพัฒนาอย่างยั่งยืนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ประเทศไทย มีอัตราการเติบโตแบบติดลบมานานหลายปีแล้ว แล้วก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนว่า ไร้สาระ ในศตวรรษที่ 21 พวกเขามีการเติบโตแบบติดลบแค่ครั้งเดียวในปี 2009 วิกฤตเศรษฐกิจนอกเหนือจากนั้นก็ยังคงเติบโตอยู่ในแดนบวกนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ในตอนนั้น เวียดนามมักจะชื่นชมการท่องเที่ยวของประเทศไทย และเห็นไทยเป็นแบบอย่างที่จะทำตาม มาตอนนี้ไม่มีลูกค้ามาใช้บริการแทบจะตายกันหมดแล้ว comment ต์ท่านมากล่าวว่า ติดลบ 10% เทียบเท่ากับเงินหายไป 50,000 ล้าน US ดอลลาร์ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า เพิ่มอัตราแลกเปลี่ยนเข้าไปด้วย เหมือนกับฮ่องกงเมื่อปีที่แล้ว อัตราการเติบโตติดลบ แต่ก็ยังคงมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติของเวียดนามลดลง 100% หลังจากการแพร่ระบาด จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า มาได้นะ แต่ก็ต้องอยู่ในพื้นที่กักกันตัว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เวียดนามมักจะแข่งขันในเรื่องของการท่องเที่ยวกับประเทศไทย ตอนนี้เห็นถึงอันตรายจากผลกระทบแล้วหรือยัง มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมาก ที่บอกว่า ประเทศไทยเปิดประเทศมาก่อนเวียดนามเป็นเวลาหลายปี ยิ่งคุณเปิดประเทศเร็วเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีโอกาสติดกับดักรายได้ปานกลางมากขึ้นเท่านั้น comment ต์ท่านมาครับ เวียดนามคาดการณ์ว่าจะเติบโต 3.2% แต่ในความเป็นจริงคือ 1.81% ประเทศไทยคาดการณ์ถูกต้องแล้ว เศรษฐกิจในปีนี้ค่อนข้างยากลำบากเลยทีเดียว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า โรคระบาดเป็นสิ่งที่ไม่มีใครต้องการ ดังนั้นอย่าไปหัวเราะเยาะพวกเขาเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า เวียดนามเองก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้หนักเช่นกัน แล้วก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า อย่างน้อยเวียดนามก็ยังคงอยู่ในแดนบวกนะ จากนั้นก็มีท่านเข้ามา comment ต์ว่า ฟังมาจากรายงานของภาครัฐเหรอ โอ้พระเจ้า แล้วก็มีท่านเข้ามาปิดท้ายว่า แล้วจะให้ฟังมาจากแหล่งไหน ลองไปเดินดูตามท้องถนน ดูกิจกรรมการค้าและการผลิต ไปดูตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะรู้ว่าประชาชนเป็นยังไง มุมมองท่านต่อมาครับ พึ่งพาแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ตอนนี้ก็คงเห็นผลกระทบชัดเจนแล้ว comment ต์ท่านมากล่าวว่า ประเทศไทยพึ่งพาการท่องเที่ยวมากเกินไป ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หากพื้นฐานของประเทศไม่ได้พึ่งพาด้านการผลิต เวลาที่โลกมีปัญหาด้านความผันผวน มันก็จะแสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนที่ร้ายแรงออกมา จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า คุณรู้ได้ยังไงว่าประเทศไทยไม่ได้พึ่งพาด้านการผลิต เพียงแค่อุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยเพื่อจำหน่ายภายในประเทศ ก็ 70-80% แล้ว ขณะที่เวียดนามแค่ 10-15% เอง และเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า พิจารณาจากสัดส่วนภาคอุตสาหกรรมต่อภาคบริการ ประเทศไทยพึ่งพาด้านบริการเยอะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการท่องเที่ยว แล้วก็มีท่านเข้ามา comment ต์ว่า อุตสาหกรรมรถยนต์ของไทยมากกว่า 70% เป็นของต่างชาติ และถ้าหากด้านบริการและการท่องเที่ยวของไทยล่มสลาย ก็จะทำให้เศรษฐกิจไทยพัฒนาอย่างไม่ยั่งยืน จงมองไปที่มาเลเซียและสิงคโปร์ แต่จงรู้เอาไว้ว่า เวียดนามไม่ได้ห่างไกลจากประเทศไทยแล้ว และเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ประเทศสิงคโปร์ไม่เห็นมีอะไรให้เรียนรู้เลย พึ่งพาแค่ท่าเรืออย่างเดียว แล้วก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนต์ว่า ประเทศไทยพึ่งพาการท่องเที่ยวมากแค่ไหนเหรอ จากนั้นเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ถ้าคอคอดกระของไทยสามารถขุดได้ สิงคโปร์จบเห่แน่ จากนั้นก็มีท่านเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ลองไปท้าให้คนไทยขุดคอคอดกระดูซิ เพราะว่าถ้ามีการขุดคอคอดกระเกิดขึ้น มั่นใจว่าจะเกิดสงครามกลางเมือง และวิกฤตทางการเมืองอย่างแน่นอน แล้วก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ฉันคิดว่าการขุดคอคอดกระจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามันมีหลายปัจจัยด้วยกัน จากนั้นก็มีท่านเข้ามา comment ต์ว่า อุตสาหกรรมการผลิตของไทยนั้นเหนือกว่าเวียดนาม แต่พวกเขาก็พึ่งพาด้านการท่องเที่ยวมากเกินไป แล้วเจ้า comment ต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ถูกต้องแล้ว เพราะถ้าหากว่าการบริการมีสัดส่วนอยู่ในอัตราที่สูง มันก็ถือว่าน่ากลัว ถ้าหากเกิดความผันผวน และชาวเวียดนามท่านสุดท้ายเข้ามาปิดท้ายว่า สิงคโปร์ไม่ได้พึ่งพาแค่ท่าเรือเท่านั้นนะ ยังมีการบริการทางด้านการเงิน การท่องเที่ยวที่แข็งแกร่งมาก หรือแม้แต่อุตสาหกรรมการผลิตก็พัฒนาไปมากแล้ว อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นเลย เป็นเวลานานแล้วที่เศรษฐกิจของประเทศสิงคโปร์ได้พยายามปรับโครงสร้าง เพื่อไม่ให้พึ่งพาท่าเรือเพียงอย่างเดียว ถ้าจะไม่ผิด รายได้จากท่าเรือคิดเป็นสัดส่วนเพียง 20% ของ GDP เท่านั้น นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ comment ต์ของชาวเวียดนามหลังเห็นข่าวว่า GDP ของไทยจะติดลบ 8.1% ในปีนี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญ comment ต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติและเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ